ตัวต้านทานคืออะไร รู้จักกันไหมคะ ตัวต้านทาน หรือภาษาอังกฤษก็คือ resistor หรือจะเรียกสั้นๆว่า R คืออุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่ต้านทานการไหลของกระแสไฟฟ้าในวงจร สัญลักษณ์ของตัวต้านทานมี2รูปแบบค่ะ ตัวแรกเป็นรูปแบบยุโรป ตัวที่2เป็นแบบอเมริกาค่ะ ซึ่งส่วนมากที่เราเห็นกันบ่อยๆ ก็จะเป็นแบบอเมริกาค่ะ ตัวต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์ม ตัวต้านทานมีหลายชนิดและมีหลายรูปแบบค่ะ ตัวนี้เรามักจะเห็นกันบ่อยๆค่ะ ใน volume ในมิกเซอร์นะคะ ตัวต้านทานนิยมใช้อยู่ในวงจรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ อย่างเช่น โทรทัศน์ เครื่องเสียง พัดลมนะคะ ซึ่งน้องๆมีการใช้งานตัวต้านทานนะคะ ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แค่น้องๆยังไม่รู้จักตัวต้านทานเท่านั้นเองค่ะ อย่างไรกันบ้างคะ คราวนี้ทุกคนก็รู้จักตัวต้านทานกันแล้วนะคะ